ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูมะนาวแป้นพิจิตร1นะคะ ซึ่งปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ ต้น เราตอนแรกจะมีประมาณ10กว่าต้น แต่เรา ดูแลเขาไม่ทั่วถึงเนาะ เราก็เลยตัดออกไปนะคะ ช่วงนี้ก็มะนาวเริ่มติดลูกดีแล้วค่ะ แต่ก่อนเราไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ ก็เลยไม่ค่อยติดลูกนะคะ พอเรามาดูแลดีนะคะแล้วก็ เอาถังน้ำมาตั้งไว้ใกล้ๆเขานะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้าง นิดหน่อยนะคะ ลูกเขาก็จะเริ่มโตนะคะ ใบก็เริ่มเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เพราะ แล้วก็หลังจากการตัดแต่งกิ่งมะนาวนะคะ เขาก็จะเริ่มติดดอกเนาะ แล้วก็ เป็นลูกประมาณนี้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมะละกอ พันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ที่เราจะ เริ่มทำการปลูกนะคะ มี 20 กว่าต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้มาดู ตรงนี้นะคะ น้ำ หกนะคะเดี๋ยวให้มาดูด้านนี้นะคะ เป็นมะนาวเหมือนกันนะคะ ที่เรา ได้ปลูกไว้พร้อมๆกันนะคะ แต่ต้นก็ยัง นี่ค่ะเริ่มติดนะคะ เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นละมุด ซึ่ง ละมุดก็ดกแต่ไม่ค่อย รอดกระแตกระต่ายนะคะเขากลางคืนเขาก็จะมาแอบกินนะคะ เวลามันสุกเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ จะให้มาดูมะนาวต้นนี้นะคะ เป็นพันธุ์ แป้นพิจิตรเหมือนกันนะคะ อันนี้ดก เริ่มดกมากแล้วนะคะเพื่อน ปกตินิสัยของมะนาวนี้ถ้าได้น้ำเต็มที่นะคะ แล้วก็กิ่งไม่หนาไม่รกเกินไปนะคะแล้วเขาก็จะดก อันนี้เริ่มเป็นลูกเยอะแล้วนะคะ ใหญ่ เริ่ม เป็นช่อๆแบบนี้แล้วนะคะ ปกติต้นนี้ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ มาช่วงหลังๆนี้เราให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ดูแลเขาดีขึ้นนะคะ เขาก็ จะเริ่มดกนะคะเนี่ย ปกตินิสัยมะนาวนะคะ สังเกตดูนะคะ ก็คือถ้ามีน้ำไม่ขาดนะคะ เขาก็จะเริ่มติดดีเนาะนี่นะคะ ก็จะเริ่มเป็นช่อๆแบบนี้นะคะนี่ แต่นี้ยังอายุยังไม่ถึง เก็บนะคะ ก็คือว่าสามารถ ไว้ทำอาหารในครัวเรือนได้นะคะ เพียงพอต่อหนึ่งครอบครัวเหลือบ้างนะคะ ก็กินได้ทั้งปีเนาะถ้าสมมุติว่าเขาติดตลอด นี่ก็เริ่มนะคะ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตร1นะคะ น้ำดีนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ ลูกนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ เต็มที่แล้ว อันนี้ก็เริ่มนะคะ ก็ ส่วนมะนาวเนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ในที่ที่ มีน้ำชุ่มชื้นนะคะให้ปุ๋ยบ้างนะคะอย่าขาดมาก เขาก็จะเริ่มติดให้ลูกเรานะคะนี่จะพาเพื่อนๆมาดูวันนี้จะพามาดูต้นนี้นะคะ ก็เริ่มปีนี้ อะโวคาโดต้นนี้นะคะเราจะพยายามตัดแต่งด้านบนเขาเรื่อยๆนะคะไม่ให้สูงนะคะ ถ้าสูงเกินไปนะคะก็ จะดูแลยากนะเวลาเขาออกลูกนะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใบออกนะคะ มันเสียอย่างเดียวนะคะก็คือเขาอยู่ใกล้ๆกับต้นอินทผลัม แต่ก็อาจจะ ไม่มีผลเท่าไหร่นะคะถ้าต้น อินทผลัมเขาสูงนะคะเขาก็ ต้นนี้ก็เป็นโคเนซี่อย่างที่บอกนะคะเนื้อเยื่อเนาะทีนี้ จะพาเพื่อนๆมาดู ด้านนี้ค่ะ ต้นโกโก้ต้นนี้นะคะแต่ก่อนก็ยังไม่ใหญ่เท่านี้นะคะเขาเริ่มเจริญเติบโตได้ดีนะคะนี่มีการแตกยอด นะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เราให้2577ไปบ้างเนาะนานๆครั้งนะคะ 2-3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง โรยๆนิดเดียวค่ะกำมือนี่ไม่ถึงกำมือนะคะหยิบเดียวอันนี้คือลูกผลเขานะคะผลที่ตุดเอ้ยขออนุญาตขอโทษนะคะที่ติดรุ่น2ที่ว่ารุ่นแรกเขาหลุดหมดนะคะ คือเราไปเร่งปุ๋ยเขามากเขาก็หลุดแต่รุ่นนี้เนี่ย น่าจะพยายามดูแลรักษาเขาให้ได้ถึงผลแก่นะคะ ก็อันนี้เอามาอัปเดต หน้าบ้านให้ดูให้ชมนะคะเพื่อนๆ ก็ดูใบของ โกโก้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ หน้าหนาวก็เริ่มแตกยอดดีมากเลยค่ะจริงๆก็มีประมาณ 3-4 ต้นนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตให้ดูต้นนี้นะคะแต่ต้นนี้นะคะยังไม่ออกลูกนะคะแต่ด้านนี้ ต้นนี้ออกแล้วนะคะเพื่อน ส่วนนี้ก็เป็นหมากนวลนะคะเป็นปาล์มพันธุ์หมากนวลนะคะเนี่ย ค่ะก็ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา อัปเดตลูกโกโก้นะคะแล้วก็ดูมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ มะนาวแป้นพิจิตรก็ ปลูกไม่ยากนะคะเพื่อนๆดูแลแค่ว่าเราให้น้ำเขาเต็มที่นิดนึง เขาก็จะออก ให้ผลเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้อายุของมะนาวถึงนะคะ อย่างสมมุติว่า5 ปีหรือ4 ปีขึ้นไป ก็จะเริ่มดกนะคะแต่ถ้าเกิดปี2 ปี3 ปีเนี่ย ก็ยังมีลูกบ้างปะปลายแต่ถ้าปีที่4ที่5แล้วก็จะเต็มที่ของเขาก็จะดกนะคะ มะนาวถ้าขาดน้ำก็ไม่มีลูกเนาะ ก็จะแคะแกนไปแต่ถ้าไม่ขาดน้ำ ก็รับรองได้ว่าเนี่ยทรงพุ่มนะคะการตัดแต่งทรงพุ่ม ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันนะคะเพื่อนเพราะถ้าเรา ปล่อยให้เขารก จนมากเกินไปเวลาเราเก็บผลผลิต นะคะมันก็จะลำบากเนาะ แล้วก็อีกอย่างถ้ามะนาวนะคะถ้าจะติดลูกก็คือ เขาจะต้องมีใบเขียวเข้มนะคะเพื่อน เนี่ยใบเขียวเข้มแล้วก็ไม่ขาดน้ำนะพอดีอยู่กับ นี่นะคะ อ่างน้ำไว้เอาเราสูบขึ้นมาด้านบนเราก็มาใช้ไว้ล้างมือล้างขานะคะ หรือว่า ทำอะไรเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดมันจะไม่เหมือนกับ อยู่ในเมืองเนาะไม่มีน้ำประปานะคะ ที่นี่ยังไม่ได้มีน้ำประปาใช้เนาะ ค่ะกันก็ คลิปนี้พาเพื่อนมาชมมะนาวนะคะ ว่าผลโกโก้หลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังบางอย่างอาจมีประโยชน์บ้าง หรือผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ